คำคมชีวิต แนวทางชีวิต คำว่าอิสระไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่หมายถึงการทำสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นต้องไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ ต้องเป็นอิสระจากความทุกข์ ชีวิตจะมีความสุขต้องรู้ว่า อะไรควรลืม อะไรควรจำ อะไรควรปล่อย เพราะขึ้นชื่อว่าชีวิตย่อมไม่มีคำว่าง่าย แน่นอน สิ่งที่ย้อนไม่ได้คือเวลา สิ่งที่หนีไม่พ้นคือความตาย สิ่งที่ซื้อไม่ได้คือใจคน สิ่งที่ต้องอดทนคือใจตัวเอง ชีวิตเราไม่ยาวพอ ให้มานั่งเกลียดคนนั้น คนนี้ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย ให้มันผ่านไปเถอะ การฝึกเจริญสติปัญญา เป็นสิ่งมีค่าที่สุดที่เรามอบเป็นของขวัญแก่ตัวเองได้ ระหว่างการเดินทางของชีวิต การให้อภัยเป็นกุศล แม้ว่าการให้อภัยของเราเขาจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม ไม่มีใครพ้นกฎแห่งกรรม แค่ช้าหรือเร็วเท่านั้น รับรู้ทุกข์ เข้าใจทุกข์ ยอมรับทุกข์ จะหาทางออกจากทุกข์ได้ง่ายขึ้น ในความวุ่นวายมีความว่าง ทั้งวุ่นทั้งว่างอยู่ที่ใจ การต่อสู้ที่สำคัญที่สุดคือการต่อสู้กับความโลภ ความโกรธ ความหลง ในใจของตัวเอง ที่ยังทุกข์กันอยู่ เพราะไม่รู้ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อะไรที่เกินพอดีทำให้มีทุกข์ทั้งนั้น ปลูกมะม่วงไม่มีทางได้ลำไย ทำกรรมใดย่อมได้กรรมนั้น เมื่อมีสติจะมีปัญญา ปัญหายังมีเหมือนเดิม แต่วิธีแก้ปัญหาจะคมชัดขึ้น รู้มาก ทุกข์มาก รู้น้อย ทุกข์น้อย ไม่รู้ ไม่ทุกข์ อยากสุข ไม่ต้องพยายามรู้ทุกเรื่อง ความเจ็บป่วยเป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ทุกข์เพราะมันได้ การให้คือการทำลายอัตตาตัวตนของผู้ให้ ผู้ให้จึงพึงขอบคุณผู้รับ มิใช่ให้แล้วทวงบุญทวงคุณ จงสอนเมื่อเขาพร้อมเปิดใจรับฟัง เรื่องบังเอิญไม่มี เพราะผลของทุกเรื่องล้วนเกิดจากเหตุ ถ้าเหตุมี ผลจะไม่มีได้อย่างไร ธรรมชาติของจิตคิดได้ทีละเรื่อง ถ้าเปลี่ยนเรื่องคิด จิตก็เปลี่ยน ทุกปัญหามีทางออก แม้ประตูทุกบานจะปิด แต่มักมีหน้าต่างบางบานแง้มอยู่ ลองมองหาหน้าต่างบานนั้นดู ความตายไม่ได้น่ากลัว ความกลัวตายต่างหากที่เป็นทุกข์ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ